โดยสบายดี
ซื้อยังน้อง
ซื้อน้อย
ซื้อน้อย
ปานี
ฮะ
ชื่อปานี
ปานี สบายดีท่านผู้ชม อยู่กับ Bao King ซองวิถีคนลาวทุกคน ตอนนี้ Bao King อยู่กับผู้สาวไสยบุรี
อืม
เป็นสาวตัดหยิบพี่น้อง สบายดี
โดยสบายดี
ซื้อยังน้อง
ซื้อน้อย
ซื้อน้อย โอ้อยู่บ้านใด
อยู่นาโต
นาตัวน้อย
แม่น
สาวนาตัวน้อยแข้งไสยบุรี ขอโทษจักปีแล้วอายุจักปีแล้ว
18
8 ปีแล้ว เราบรรลุนิติภาวะแล้วเนาะ
โดย
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้โสดบ่ ฐานะ
อืม
โสดบ่ โสดเนาะ
อืมโดย
โสดโสดแท้บ่ผู้งามปานนี้
ว้าวแล้วปะเนี่ยไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
18 ปี
อืม
บ้านนาตัวน้อยซื้อน้อย
โดย
น้อยหรือน้อยก็
ไหน
น้อย
เจ้า
สาวบ้านนาตัวน้อย มักผู้ชายน่ะเลยสเปคผู้ชาย
เอาเดี๋ยวสเปก
มักแบบใดสเปคผู้ชายนะ
ไม่ได้ก็ได้
แนวใดก็ได้
อืม
ยังยุ่งยากได้ก็แนวใดก็ได้นะ
คือนะ
เปิดใจบ่เดี๋ยวนี้นะพร้อมเปิดใจบ่
โอ้
บ่พร้อม
อืม
เป็นอะไรยังบ่พร้อม
<laughs>
ระวังมิดกดบาดมือเลย
เอาเทเลย อ้าวกิ้งมือข้างปะนี่
อันนี้เป็น น้องน้อยสาวบ้านนาต่อน้อยเมืองไชยบุรีเพิ่นว่าเพิ่นโสด
อืม
สเปคผู้ชายแบบใดก็ได้ว่าซั่นขอแต่จริงใจเนาะ
แมน
แม่นแล้วนี้เพิ่นเป็นสาวตัดหยิบบ่แม่นสาวตัดหยิบเป็นอาจารย์นะเด้นี่ ตัดสุดงามๆ
นะ เอาแล้ว
เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งเนาะ ขอบใจเด้อ
เจ้าอืม
มาทางนี้ สบายดี
โดย
โอ้ขอโทษซื้อยังเนาะ
ชื่อปานี
ฮะ
ชื่อปานี
ปานี ซื้อปานีพี่น้อง จักปีแล้วอายุ
21
21 ปี
โดย
โอ้อยู่บ้านใด
นาโต
หน้าโตน้อยคือกัน ปานีอ่ะ เป็นอะไรสถานะ อย่างโสดบ่หรือว่าเสนอ
โสด
โสดอยู่ ผู้งามปานีบ่ว่าไอ้โสด
อืม แนกยืมเงินเด้
เศร้านาตัวน้อยเมืองไชยบุรีพี่น้องเป็น อายุ21เนาะอายุ 21บ้านอยู่ห้องใดก่อน
โดย หอม10
ห้อง10ยังโสด
อืม <laughs> เป็นไอ้เครียดที่บ่
ถ้าสถานะยังโสดสเปคผู้ชายเป็นแบบไหนสเปคผู้ชายนะ
แบบได้ก็ได้
แบบใดก็ได้อีกแล้วบ่เนี่ย อยากยุ่งยากเลยก่อนเนาะแบบใดก็ได้นี่นะ ต้องเป็นแนวนั้นแนวนี้บ่นั้นเนาะ โอ้ อะยังโสดอยู่เดี๋ยวนี้ฉันพร้อมเปิดใจบ่คันสมมุติว่ามีคนสนใจสินะ มีผู้บ่าวเป็นผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยสนใจสินะ เปิดใจอยู่บ่
โดย
โดย เพิ่นว่านะโดย โอ้อันนี้ก็เป็นน้องปานี้ เพิ่นเป็น เขาชื่อว่าอะไร
ผู้ช่วยก็ได้
ผู้ช่วยวะเป็นอัน นายสร้างเอกเลยตัดหยิบ กำลังฮับสุดไล่บ่เนาะ ไล่บ่ จากสุดในมื้อนี้นะ
มันแป้งเครื่องให้เขาเจ้า
แปลงเครื่อง แปลงเครื่องโอ้ ส่งเศร้าเศร้าบานนะตัวน้อยส่งเศร้าเลยเนาะชื่อปานีอย่างโซดเพิ่นว่าแล้วก็พร้อมเพื่อนใจสเปคผู้ชายแนวใดก็ได้ โอ้ย
ตัวน้อยเฮาอีดังบ่
เนาะ เอาเชิญชวนอัน ผู้บ่าว ลาวบ่าวไทยอยู่ต่างแข้งต่างเมืองแล้วก็อยู่ต่างประเทศมาเที่ยวบุญสร้างเด้ในวันที่18เดือน8
เออข้อยบ่สร้างเว้า
บ่สร้างเว้า มาเที่ยวกันหลายๆเด้อเนาะมีแต่ซ้ำนี้เนาะ
<laughs> โดย
โอเคเอา เดี๋ยวบ่กวนเพิ่นหน่อยเข้มปักมือเพิ่นหน่อยนะเพิ่นเคลื่อน เฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
ชิ้น
หยิบชิ้น
อืม
จากพื้น
ชอบ
สามพื้น
อืม
โอ้ สามพื้นแล้วบ่มื้อนี้
เดียวเราดิ
แล้วมันจะหยิบตีนบ่เนี่ยตีนชิ้นบ่
แม่น
โอ้ผู้สาวทางงามทางเก่งเลยพี่น้อง
เก่ง
ผู้ใดได้เป็นแฟนบ่ผิดหวังแต่ว่าสเปคนี่แนวใดก็ได้นี่ยุ่งยากได้บ่ เว้าคือง่าย คือว่ากินหยังก็ได้สินะสั่งมาอันใดก็บ่แม่น
เอ๊ะอาหารตามสั่งเนาะ
ร้านตามสั่ง สาวน้อยบานลองปอเออบ่แม่นบ้านนะปอเอาไปแล้วบ่เนี่ย โอเคเนาะ
อืม
เดี๋ยว มื้อหน้าสิมา ถ่ายเพิ่นให้เบิ่งใหม่เชิญชวนนั้น ผู้บ่าวมาให้คือว่าแขก ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอันบุญงานบุญสร้างเด้ ฮะ บ่กล้าเว้า
อืม
เขิน
อืม
โอ้ อ๋อสำนี้เนาะ
เจ้า
โอเค